ข้อ 1 พื้นฐานความรู้ไม่แน่น ข้อแรกเทรดเดอร์ Forex มือใหม่หลายคนมักเข้าใจผิด คิดว่าการเทรดจะต้องมีเครื่องมือหรือสูตรสำเร็จที่ช่วยให้ทำกำไรได้อย่างราบรื่น ดู YouTube แป๊บเดียวก็เทรดได้แล้ว แต่ความจริงแล้วตลาด Forex ไม่ได้มีเครื่องมือหรือสูตรตายตัวแบบนั้นค่ะ สิ่งที่สำคัญอันดับแรกคือการเรียนรู้และทำความเข้าใจพื้นฐานการเทรดให้แน่นก่อนค่ะ เพื่อเป็นรากฐานในการต่อยอดไปสู่การใช้กลยุทธ์ต่างๆ ได้อย่างมั่นใจ และอีกหนึ่งความเสี่ยงใหญ่ที่เทรดเดอร์มักพลาด คือการเข้ามาเก็งกำไรโดยไม่ทำความรู้จักกับสินทรัพย์หรือคู่เงินที่จะซื้อขายอย่างแท้จริง หากเราไม่เข้าใจว่าค่าเงินแข็งหรือค่าเงินอ่อนส่งผลต่อกราฟราคายังไง ก็ยากที่จะวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องค่ะ ซึ่งคุณน้ามองว่าการลงทุนในตลาด Forex นั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ค่ะ แต่อย่าลืมว่าการลงทุนในความรู้ก่อนการเทรดก็สำคัญไม่แพ้กัน โดยเราสามารถทำได้หลายวิธี ทั้งการอ่านหนังสือ ศึกษาหลักการวิเคราะห์ หรืออาจจะฝึกฝนการเทรดในบัญชี demo ให้คุ้นเคยก่อน และทำการบันทึกการเทรดของเราเอง โดยจดทุกครั้งว่าเข้าไม้ไหน เพราะอะไร ผลออกมาเป็นยังไง เราจะได้เรียนรู้ว่าอะไร work อะไรไม่ work แล้วค่อยๆ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ค่ะ